ราคาของ HILUX TRAVO ด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งภายนอกและภายในเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงสมรรถนะในการขับขี่ที่พัฒนาไปอีกขั้น พร้อมฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานอย่างครอบคลุม ผมขอเริ่มที่รุ่นยอดนิยมกันก่อนนะครับ กับรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูง Prerunner Smart Cab และ Double Cab โดยเริ่มต้นที่เกรด Smart นะครับ โดยราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 789,000 บาท ถึง 945,000 บาท ตามปรากฏบนหน้าจอนะครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นจากรุ่นปัจจุบันเพียง 14,000 บาทครับ เกรดพรีเมียมที่ท่านจะได้สเปคเพิ่มขึ้นจากเกรด Smart อีกนะครับ แบบจัดเต็ม โดยราคาจัดจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 859,000 บาท ถึง 999,000 บาทครับ มาที่รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งต่อไปนี้เราจะเรียกรุ่นนี้ว่า 4 Trek เริ่มกันที่รุ่นขวัญใจนายหัวนะครับ Standard Cab ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 774,000 บาท ถึง 826,000 บาท ในขณะที่ Smart Cab และ Double Cab นะครับ โดยราคาจัดจำหน่ายของ Smart Cab อยู่ที่ 984,000 บาท ถึง 1,029,000 บาท และ Double Cab อยู่ที่ 1,090,000 บาท ในราคาที่เพิ่มขึ้น 25,000 ถึง 40,000 บาทเท่านั้นครับ HILUX TRAVO Overland ที่จะมาสานต่อความสำเร็จของรุ่น Rocco ด้วยราคาเริ่มต้นที่ต่ำกว่าเดิมนะครับ 34,000 บาทนะครับ เรายังมีทางเลือกก็คือรุ่น Overland Plus ที่มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ โดยราคาจัดจำหน่ายของ Overland อยู่ที่ 1,102,000 บาท ถึง 1,366,000 บาทครับ และสุดท้ายนะครับในรุ่นกระบะไฟฟ้านะครับ 100% HILUX TRAVO E Double Cab 4 Trek ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,491,000 บาทครับ